สวัสดีครับพบกับผมนะครับผมแจ็คมิตซู Channel นั่นเองฮะก็ที่เห็นด้านหน้านี้ครับกำลังจะส่งมอบรถครับให้กับลูกค้านะฮะชื่อนะครับชื่อเล่นนะฮะชื่อน้องไกด์นะครับเนาะชื่อจริงชื่อพัชรพงศ์สุขสะอาดนะครับก็มาทำการเขาเรียกว่าซื้อรถนะฮะตัว
ครับ
Xpander Cross เอช อี วี นั่นเองครับวันนี้ฮะจะมาถามในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของการบริการเนาะแล้วก็ความประทับใจครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการแต่งรถว่าน้องเขาประมาณแบบประทับใจตรงไหนก็ครับก็พอดีอ่ะน้องเขาทักมานอกจากทางรู้สึกเป็นทางเพจใช่ไหมครับทางเพจหรือไม่ก็
โอเค
YouTube เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ดูใน YouTube ด้วย
YouTube ด้วยอ่ะก็ดีน้องเขาเป็น เอฟ ซี ฮะดูทั้ง YouTube นะฮะแล้วทางเพจทั้งมิตซู Channel นะครับก็เดี๋ยวจะมาถามว่าวันนี้ออกรถเป็นไงบ้างครับความรู้สึกในเรื่องของการอ่าการบริการแคมเปญแล้วก็ในเรื่องการแต่งรถชอบไหมครับ
ครับก็รถก็ถูกใจอยากได้ของแต่งอะไรก็สามารถบอกพี่แจ็คได้เลย
อ่าโอเคตอนนี้
ก็อยากได้แบบไหนอะไร
จัดเต็มใช่ไหมครับปกติคันนี้คือมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วแต่เราชอบ ใช่สีขาวอยากได้หลังคาน้ำก็บอกพี่แจ็คได้เลย
น่ะประมาณอย่างเงี้ยคือในส่วนของตัวรถนะครับปกติคันนี้ต้องบอกว่า Xpander Cross คันนี้เป็นสีขาวนะฮะแต่อ่าน้องไกด์นะครับอยากได้ในส่วนของตัวที่เป็น two-tone นะฮะตัดแหลกหลังคาดำนั่นเองฮะก็เลยจัดนะครับผมสติกเกอร์ wrap หลังคาเกรดพรีเมียมนะฮะ Superior ครับตัวไมครอนที่หนานะฮะแล้วให้ในเรื่องของเขาเรียกว่าอ่า ความเขาเรียกอะไรมัน เป็นสี piano black นะฮะแล้วก็ให้ในเรื่องของการฟื้นฟูรอยขีดข่วนด้วยตัวเขาเองนะฮะในส่วนของตัวฟิล์มนะฮะแล้วก็การรับประกันถึงสองปีนะฮะก็จัดให้กับทางน้องไกด์นะครับเนาะส่วนนี้ขอบคุณมากนะครับที่ออกรถกับพี่นะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจให้ดูแลนะครับประมาณนี้ส่วนแคมเปญนะครับรู้สึกอ่าที่ติดกันไปก็คือที่ support ของตัวอ่าดอกเบี้ยดอกเบี้ยต่ำนะครับทำให้ยอดผ่อนนะฮะต่อเดือนนะครับอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับตอบโจทย์ครับผมที่น้องอยากได้ยอดผ่อนประมาณไม่เกิน
ใช่ไม่เกินหมื่น
หนึ่งหมื่น บาท
ใช่
ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณน้องมากนะครับนะที่ให้การที่ไว้ใจแล้วก็ให้ให้พี่ดูแลและไว้ใจประมาณนี้ครับ
ครับ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.